การกำจัดมารให้หลุดออกไปจากใจเรานั้นไม่ง่าย มันยากยิ่งนัก มารเกาะกินใจมนุษย์เหมือนคราบหินปูนเกาะโคนฟันของเรา เราจะกำจัดหินปูนที่ฟันของเรา เราต้องไปหาทันตแพทย์ เพื่อให้ทันตแพทย์ขูดหินปูนให้เรา นี่คือการเปรียบเทียบเท่านั้น เราจะกำจัดกิเลสให้หลุดไปจากใจ ก็ต้องไปหาพระพุทธเจ้าเพื่อให้ท่านสอนวิชากำจัดมารออกจากใจเรา พระพุทธองค์ก็จะสอนให้เราฝึกภาวนาทางใจ เพื่อให้ใจสว่าง ตามคำสอนที่ว่าการฝึกใจให้ใสสว่าง เมื่อใจเกิดความใสสว่าง มันก็หลุดไปจากใจ มีทางเดียวต้องรู้จักกายซ้อนกาย รวมทั้งสูตรด้วย ครูบาอาจารย์ท่านมีหน้าที่ให้คำสอน ให้คำแนะนำต่อศิษย์ พร้อมทั้งประพฤติตนอันเป็นแบบอย่างที่ดี ท่านไม่ได้มีหน้าที่มารับฟังความฟุ้งซ่านจากเรา อย่าปฏิบัติธรรมเพื่อแลกกับกิเลส มันจะไม่เหลืออะไร แม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพก็จะไม่เหลือ พระโพธิสัตว์นั้นย่อมเอาปัญญาญาณเป็นพระขรรค์เข้าพิฆาต เข่นฆ่าโจร กล่าวคือกิเลสมีตนวิโมกข์หลุดรอดจากความผูกมัด กล่าวคืออุปทานในขันธ์ ธาตุ อายตนะ ประกอบกิจโดยการประคับประคองสรรพสัตว์ให้ถึงวิมุตติธรรมโดยอนันตกาล พระโพธิสัตว์ย่อมบำเพ็ญมหาพิริยธรรมบำราบ ข่ม ขี่ โยธีมารให้พ่ายแพ้ ย่อมมุ่งต่อปัญญาญาณในพระนิพพานอันเป็นอนารัมมณธรรม พระโพธิสัตว์ย่อมไม่ทำลายสมาจารวัตร แต่ก็สามารถอนุโลมตามโลกจรรยาได้ มิขัดข้องกีดขวางกันเลย ย่อมอาจสามารถใช้อภิญญาโกศล ชักจูงสั่งสอนนิกรสัตว์ พระโพธิสัตว์ย่อมได้บรรลุสมฤทธารณธรรม ได้สดับฟังเรื่องราวใดๆ ย่อมอาจจดจำมิเลือนรางเครื่องคล้อยไปอนึ่ง พระโพธิสัตว์ย่อมมีอินทรีย์ปโรปริยติญาณ สามารถตัดวิมุตติกังขาแห่งปวงสัตว์ได้ ย่อมเป็นผู้ยินดีในการเทศนาอบรมสั่งสอน จำแนกธรรมะได้ โดยปราศจากอุปสรรคข้องขัดแต่อย่างใด บำเพ็ญกุศลกรรมบท10 อันยังผลให้เสวยเทวสมบัติ บำเพ็ญอัปปมัญญาภาวนาสี่ เบิกวิถีพรหมโลก อนึ่ง เพราะพระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญกุศลจรรยา ด้วยการอาราธนาพระพุทธองค์แสดงพระสัทธรรม และได้มีจิตสัมปสาทนียะอนุโมทนาในการแสดงพระสัทธรรมนั้น จึงได้วิบากคือสุรเสียงสำเนียงของพระพุทธไว้กับตน แลเอาความที่กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของพระโพธิสัตว์นั้นสุจริต จึงได้วิบากคืออิริยาบถอากัปจรรยาของพระพุทธไว้กับตน แลเนื่องด้วยพระโพธิสัตว์ได้ศึกษาบำเพ็ญในกุศลธรรมอันสุขุม คัมภีรภาพล้ำลึก จริยวัตรแห่งพระโพธิสัตว์นั้นยิ่งวิเศษอุดมเลิศ ย่อมอาศัยมหายานศาสตร์เป็นหลักปฏิบัติสำเร็จเป็นพระโพธิสัตว์สงจิต ตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม มีกุศลธรรมทั้งหลายไม่เสื่อมหาย ผู้ใดปฏิบัติตามวิถีธรรมดังพรรณนามานี้ ย่อมเชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์ผู้ไม่สละสังเขตธรรมจนหมดสิ้น แต่หากเราเพียรไม่หยุด ปัญญาเราก็จะตามทัน การพบกันของทุกคนในทุกๆเวลามีความสำคัญมาก หากไม่มีเขาก็ไม่มีเราเกื้อกูลกัน จะโกรธกันได้เช่นไร หากเราเป็นเพียงเงาสะท้อนของ 18 กายทิพย์ของกันและกัน เมื่อหลับตาทุกสิ่งเป็นเพียงสุญญตา เหลือรวมเป็นเราแค่หนึ่งเดียว ดูแลตนเองให้ดี แม่ครูน้อย ครูปุ๊ย ครูผู้ไม่สะสมสิทธิ์ ครูผู้เปิดมิติจิตวิญญาณ 18 กาย ให้วิชาโดยไม่มีหวง ขอเพียงให้ปัญญาแลกค่าความรู้ เพื่อแบ่งปันให้เด็กที่ด้อยโอกาส โดยไม่ต้องมาทอดผ้าป่า กฐิน หรือมาสร้างโบสถ์ ศาลาวิหารให้ท่าน ถ้ารวยแล้ว เลิศแล้ว ดีแล้ว ท่านบอกเสมอให้ทิ้งท่านไปเสีย ท่านจะขออยู่กับคนทุกข์ เพราะท่านบอกว่าท่านยังไม่ดีพอ อย่ามาบูชาท่านเลย เพราะความทุกข์จะทำให้เราไม่ประมาท และได้อยู่ในทางแห่งมรรค ถ้ากล้ายอมรับตนเองได้ ก็ลองมาเรียนดู ชีวิตเราทุกคนเคยเจอพวกเขาบ้าง ผู้คนที่สวยงาม คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ คำพูดดีๆ ที่ทำให้วันของเราสดใส ที่ทำให้เรารู้สึกคุ้มค่า และได้รับความรัก ตัวฉันเองเรียกพวกเขาว่านางฟ้าบนดิน และสำหรับคนที่เป็นบางส่วนของคนที่น่าทึ่งเหล่านี้ เดินหน้าต่อไปกับงานที่น่าทึ่งของคุณ คุณสร้างความแตกต่างอย่างมากในชีวิตของคนอื่นๆ นี่เป็นเรื่องจริง ทุกคนที่เราพบเจอในชีวิต มองเราด้วยตา รู้สึกถึงเราด้วยหัวใจและจิตใจ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงมีเวอร์ชั่นที่แตกต่างกันมากมาย ข้างนอกนั่นยังคงเป็นคนเดียวที่รู้ว่าคุณคือที่แท้จริง ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ แด่พวกคุณทุกคน วิชชาและวิมุตติ ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้ เธอย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมาก พร้อมทั้งอาการ พร้อมทั้งอุเทศด้วยประการฉะนี้ วิชชาข้อแรกเป็นเธอได้บรรลุแล้ว ดังนี้ อวิชชาสูญไป วิชชาเกิดขึ้น ความมืดสูญไป แสงสว่างเกิดขึ้น เช่นเดียวกันกับของภิกษุผู้ไม่ประมาท มีความเพียรส่งตนไปแล้วอยู่ฉะนั้น ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลส อ่อนควรแก่การงาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้าวจิตไปเพื่อรู้จุติ และอุปบัติของสัตว์ทั้งหลาย เธอเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุปบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เมื่อแตกกายตายไปต้องเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก จิตของพระโคดมองค์ใด ซึ่งมีศีลไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน มีปัญญาและมีความเพ่งพินิจ เป็นจิตมีความชำนาญ เป็นเอกัคคตาเป็นสมาธิดีแล้ว พระโคดมพระองค์นั้นแล บัณฑิตกล่าวว่าบรรเทาความมืดได้ เป็นนักปราชญ์ได้วิชาสาม ละทิ้งมัจจุ เกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ ละบาปธรรมเสียได้ทุกอย่าง เมื่อบารมีเต็มกำลัง เมื่อพร้อมครูจึงปรากฏ เมื่อถึงเวลาก็จักได้พบ ของเหล่านี้เป็นของเดิม ไม่มีใครสวมสังขารได้ ตัวรู้ปฐมมรรคมันมีอยู่ในตัวทุกคน ตัวทาน ตัวศีล ตัวปัญญา ตัววิมุตติ ตัวญาณทัศนะ ต้องหา ต้องมีครูจึงเจอในสองตัวหลัง คือตัววิมุตติและตัวญาณทัศนะ แต่การให้ปัญญาชี้ทางรู้แจ้งได้ เทวดาญาณบารมีมีอยู่ในตัวทั้งหมดทุกคน คนที่เจอก็ว่ามี คนที่ไม่เจอก็ว่างมงาย นี่แหละโลกกรรม ผู้ที่มีปัญญาเขาสงสัยอะไรเขาก็ศึกษา โลกนี้มีอะไรมากมายที่เราไม่รู้ อย่าไปสำคัญตนว่าเจ้าของรู้หมด เราเก่งกันอย่างมากก็พูดได้10ภาษา มีอีกไม่รู้อีกกี่ภาษาที่เรายังไม่รู้ ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ